สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีน หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะคะ ไปซะทุกท่านนะคะ ก็ต้องออกตัวไว้ล่วงหน้า ลัคนาก็ดูได้เช่นกัน หรือแม้แต่กระทั่งว่าดาวศุกร์ก็ดูได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ยังติดตามคลิปแล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ด้วยขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ มาดูกันค่ะ ชาวราศีมีนค่ะ ราศีมีนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ชาวมีนคะสำหรับคนที่มีคู่รักแล้วก็มีครอบครัวนะคะ อันนี้จะไม่ทายแตกแยกต้องบอกต้องเออเกริ่นไว้ล่วงหน้านะคะ ว่าจะไม่ทายแตกแยกเลยนะคะ ในความเป็นครอบครัว ถ้าใครยังเป็นครอบครัวอยู่นะคะ เรามองว่าช่วงนี้ชาวมีนคุณอาจจะประสบปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องของธุรกรรมการงานการเงินก็เป็นไปได้นะคะ ภายในครอบครัวของคุณ หรือตัวตนของคุณนั่นแหละ หรือคู่ของคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการถูกระวังนิดนึง ระวังมากๆในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ หรือธุรกรรมอะไรก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ ให้ระวังสักนิดนึงนะคะของชาวมีนนะคะ ตรงนั้นแต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องประสบปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ เราบอกแบบนี้ซะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นครอบครัวจะไม่ไม่ชี้เป้าแน่นอนว่าจะต้องจบนะคะ ตรงนั้น แต่ถ้าคู่ใดที่มีปัญหาปัญหาความรักกันอยู่ เรามองว่าหนึ่งถ้าคุณมีปัญหาความรักกันอยู่จริงๆ เราเห็นว่าคุณอยู่เพราะความเป็นครอบครัวไหม เพราะบทบาทหน้าที่ความรักไหมนะคะ ที่ต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มันไปตลอดรอดฝั่งอะค่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ทางใจนะคะ เราก็มองว่าคุณน่าจะปล่อยวางแล้ว คุณอาจจะเลยจุดความรักมาแล้วก็ได้เขาถ้าเขาทำอะไรให้คุณผิดหวังเสียใจ คุณก็เหมือนกับว่าคุณปล่อยวางอะนะคะ แค่นั้นเองค่ะ คุณปล่อยวางแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อบทบาทแล้วก็เพื่อหน้าที่ความเป็นครอบครัวของคุณนะคะ นี่คือชาวราศีมีนสำหรับคนที่มีคู่รักแล้วก็มีครอบครัวนะคะ มาดูนะคะว่า คนที่มีประเด็นค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง คนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีประเด็น ว้าว เรามองว่าคุณอาจจะไปคิดถึงเขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยคิดจะสร้างครอบครัวกับเขา หรืออาจจะเคย วางแผนครอบครัวกันกับเขามาแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณเคยเป็นครอบครัวกันกับเขา หรือคุณเคยอยู่กินกันกับเขาอะไรก็ได้นะคะ ตรงนั้น แต่เราเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่า คุณอาจจะคิดถึงเขาอะอยู่ดีๆอารมณ์พัดหวนในใจมันขึ้นมา ความคิดถึงมันเกิดขึ้นมานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่า มันคิดแค่ว่าอืมคิดถึงนะทำไมเขาทำคุณแบบนี้ทำไมเขาทำให้คุณเป็น มีความเศร้ามีความทุกข์เป็นแผลในใจได้ขนาดนี้นะคะทำไมจิตใจเขาเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้นะคะนี่คือคนที่มีประเด็นที่คุณกำลังคิดอยู่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งใจคนเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะสองนะคะไม่แน่ใจว่าคุณกับเขามันห่างเหินกันแล้วก่อนหน้านี้ด้วยหรือเปล่านะคะแต่มั่นใจได้ว่าหนึ่งคุณช่วงนี้อาจจะเป็นห่วงเวลาที่ว่าคุณพยายามปรับตัวปรับใจพยายามเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองสมัยอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะนะคะไม่อยากจะจมทุกข์อยู่อย่างนี้เลยนะคะทั้งทั้งที่หัวใจของคุณอ่ะบางครั้งบางคราวคุณก็คุณก็ฝืนไม่ได้ที่จะไปคิดถึงเขานะคะอยากจะให้เขาติดต่อมานะเรามองว่าคุณอยากจะให้เขาติดต่อหาคุณนะนะคะตรงนี้ ว้าวโอเคค่ะชัดเจนมากๆคุณอยากจะให้เขาติดต่อหาคุณคุณอยากจะให้เขากลับมานะคะตรงนั้นด้วยความที่คุณคิดถึงด้วยความที่ลึกๆจริงๆคุณจะคุณใช้ความพยายามแล้วแต่คุณพยายามไม่ลงคุณคิดถึงเขาคุณอยากจะมีอะไรร่วมกันกับเขาในอนาคตวันข้างหน้านะคะชาวมีนเดี๋ยวมาดูนะคะว่าแต่ไม่แน่นะคะเรามองว่านะถ้าเหตุการณ์ทั่วไปฝั่งคุณไม่แน่อาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ที่ว่าอยู่ดีๆคิดถึงเขาอยากจะติดต่อพูดคุยกันกับเขานะคะอะไรประมาณนั้นได้หมดเลยค่ะแต่ตรงนี้มันมีเรื่องราวของคนเดิมกลับเข้ามาในชีวิตเท่านั้นเองก็คือเขานะคะเราจะไม่ทายเป็นคนอื่นเราจะทายว่าเป็นเขาอาจจะมีการติดต่อกลับเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็เป็นไปได้อยู่ดีๆก็ทักกลับมาอยู่ดีก็ติดต่อกลับมาอะไรแบบนั้นก็ได้ด้วยหรือแม้แต่ฝั่งคุณเองก็ได้ที่จะไปติดต่อหาเขานะคะเพราะความคิดถึงนะคะช่วงนี้มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะว่าใช่เขาไหมที่จะติดต่อหาคุณน่ะเหตุการณ์ทั่วไปของเขานะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยเขาบอกมาว่าที่เขาใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะคะโอ้เขาอยู่เพราะภาระหน้าที่ของเขาด้วยไหมชาวมีนนะคะที่รักก็ไม่ได้ที่ได้ก็ไม่รักอ่ะอยู่เพราะภาระหน้าที่จริงๆด้วยไหมหรือชาวมีนคะมันมีอะไรฟ้องขึ้นมาว่าคุณกับเขามันอยู่ไกลกันเขาอาจจะเป็นใครก็ได้ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะเขาอยากจะเหมือนกับว่าอืมเธอจะบอกว่าอยากจะหวนกลับมาหาคุณเหรอเรามองว่าฝั่งเขามากกว่าที่เขาคิดได้อะว่าทุกสิ่งทุกอย่างต่อให้เขามีใจให้คุณยังไงนะคะแต่เขามีภาระอยู่ปัจจุบันมีหน้าที่ที่เขาต้องทำอยู่ปัจจุบันนะคะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเขาก็คิดได้ว่ามันก็น่าจะจบแล้วก็น่าจะปล่อยวางจริงๆนะคะทางนี้ทางนั้นก็น่าจะเป็นฝ่ายชาวมีนแล้วล่ะที่อยู่ดีๆลมอารมณ์อารมณ์ความรู้สึกอะมันพัดหวนในใจนะคะทำให้คุณอยากจะติดต่อเขาอะไรประมาณนั้นนะคะหรือคุณไม่ได้อยากจะติดต่อแต่อยู่ดีๆคุณไปที่คิดถึงเขานะคะเท่านั้นเองค่ะแต่ส่วนตัวเขาเขาปล่อยวางแล้วล่ะต่อให้มีใจรักคุณยังไงแต่มันมีภาระหน้าที่ที่เขาต้องทำปัจจุบันนะคะเขาก็เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะเขารู้อยู่แล้วระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะ เป็นไปได้ค่อนข้างยากที่จะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ บางครั้งบางคราวต่างวัฒนธรรมบางครั้งบางคราวคู่ของคุณอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอันนั้นก็มีส่วนนะคะตรงนี้ โอเคชัดเจนมากๆค่ะนะคะเขาเครียดไม่ใช่ไม่เครียดแต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงอะรักอะแต่แต่ก็ต้องเลือกที่จะปล่อยวางไหมเลือกที่จะโฟกัสอนาคตวันข้างหน้าของตัวเองไหมเลือกที่จะโฟกัสเพราะภาระหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่านะคะตรงนั้นนี่คือฝั่งเขานะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า มาดูค่ะนะคะว่า ความในใจของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หรืออาจจะ ชาวมีนคะไม่แน่นะคะคู่ของคุณบางคนต้องบอกว่าบางคนของชาวมีนอาจจะเป็นชาวต่างชาติไหมหรือเขาอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือเปล่านะคะวัฒนธรรมมันเลยค่อนข้างจะแตกต่างความเป็นไปได้มันยากนะคะตรงนั้น มาดูกันค่ะ ความในใจของชาวมีนนะคะจะสื่ออะไรเขารับรู้บ้างนะคะ ชาวราศีมีน ว้าว คุณไปจับโป๊ะเขาได้อะไรบางอย่างไหมเขาบอกว่าคุณจับโป๊ะเขาได้อะค่ะนะคะเรื่องราวมันก็เลยต้องจบกันมาแบบอิสระเสรีเลยนะคะเขาบอกมาแบบนี้นะคะแต่เขาบอกมาว่านับจากนี้ไปนะคะชาวมีนก็อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วอยากจะหาความสุขให้กับตัวเองแล้วแต่ทำไมคุณยังไม่ลืมเขาสักทีอะไรแบบนั้นนะคะ เรามั่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าชาวมีนคะคุณน่าจะไปรับรู้อะไรที่เขาปกปิดคุณไว้อะนะคะตรงนั้นอะปกปิดเป็นความลับต่อคุณแต่ตรงเนี้ยความลับมันไม่มีในโลกไง ทุกสิ่งทุกอย่าง มันบังเอิญเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมันบังเอิญไปรับรู้นะคะตรงนั้นก็เลยทำให้คุณคิดว่าโอเคคุณก็เสียใจนะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะมันรู้สึกว่ามันสายไปแล้วที่จะหวนกลับมาเป็นแบบเดิมมันสายไปแล้วที่จะไปรักเขา มันสายไปแล้วที่เขาจะกลับมารักคุณนะคะตรงนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่คุณเสียใจนะคะแต่เราก็เชื่อว่าคุณรู้ว่าเสียใจแต่ก็หวนกลับไม่ได้นะคะตรงนั้นเองค่ะ ถึงอยากจะได้ความสำเร็จให้กับตัวเองถึงอยากจะเริ่มต้นกับตัวเองอยากจะเริ่มต้นใหม่กับชีวิตสักทีละนะคะตรงนั้น ชาวมีนมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะต้องบอกแบบนี้เลยค่ะนะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของอะไรก็ตามมันคือการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเพราะคุณรู้ว่าเรื่องของอดีตเนี่ยมันคือหมดหนทางเยียวยานะคะ หมดหนทางเยียวยาจริงๆค่ะความในใจของชาวมีนเขาบอกว่าคุณอยู่ได้คุณอยากจะหลุดพ้นแล้วคุณอยากจะเข้มแข็งแล้วคุณไม่อยากจะไปเศร้าคุณยังไม่อยากจะอ่อนแอแล้วนะคะหรือภายนอกคุณพยายามทำให้คุณเขาดูว่าคุณเข้มแข็ง คุณไม่ได้สนใจเรื่องของตรงนี้แล้วก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนั้น มาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นของชาวมีน ในใจเขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ ว้าว โอ้ มันน่าจะเป็นการจับโป๊ะกันได้อะความลับมันแตกอะนะคะเพราะมันขึ้นมาสองฝั่งเลยหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณกับเขามันอาจจะเป็นอะไรที่ลักษณะว่าเจอแล้วล่ะคนที่ใช่สลับกันแต่มันมีเหตุที่ไม่ได้อยู่ร่วมกันนะคะต่างคนต่างคิดว่าเป็นคนที่ใช่ก็ได้แต่มันอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะเอาง่ายๆก็คืออยู่ร่วมกันไม่ได้ตัวเขาเองก็ต้องมีอนาคตที่เขาเลือกเดินนะคะตรงนั้นน่ะ สายแล้วต่างคนใจตรงกันชาวมีนคะนี่ถ้าเป็นคนที่เพิ่งเกิดความรักเนี่ยเราจะบอกได้เลยคุณกับเขาใจตรงกันนะ นะคะ ใจอย่ามันตรงกันมันผูกใจไว้ร่วมกันแต่ต่างคนต่างรู้ว่ามีโอกาสความเป็นไปได้อะมันน้อยมันยากนะคะมันอยู่ร่วมกันไม่ได้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เขาเครียดคิดมากขึ้นมาอีกแล้วว่าคำว่าเครียดคิดมากเรื่องราวของคุณแต่ก็ต้องตัดสินใจเสียใจยังไงก็ต้องตัดสินใจเลือกที่จะจบเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันโอกาสเป็นไปไม่ได้เลยกับอนาคตวันข้างหน้าที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะนี่คือคือความในใจของเขานะคะเนี่ยค่ะรักไหมรักนะคะรักแต่มันทำอะไรไม่ได้อะมันมีอะไรที่เขาต้องเลือกหรือแม้แต่ถ้าคุณอาจจะไปจับโปะเขาได้ว่าเขาไปมีคู่ของเขาแล้วนะคะมันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจที่จะเลือกที่จะจบกับคุณนะคะคนที่ถูกเลือกอาจจะไม่ใช่คุณคือคนของเขาที่เขาเลือกก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้มค่ะนะคะแนวโน้มของฝั่งชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สิบห้าวันนี้นะคะระยะเวลาสั้นๆแนวโน้มค่ะ ของคุณ เขาบอกมาว่า คุณรักเขาอะแต่ทำไมเขา มันเป็นความรักที่มันเป็น มันไม่ชัดเจนมันไม่ใช่คู่กันสองคนนะคะคุณบอกว่า โอเคอาจจะเป็นเพราะหนึ่งบุญธรรมกรรมแต่งมั้งที่ต้องมาเจอความรักแบบนี้ต้องมาเจอเขาว่าทำไมเขาจะเป็นคนเจ้าชู้ ทำไมเขาเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับคุณไม่ได้หยุดอยู่ที่คุณเลยคุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นะคะแนวโน้มฝั่งคุณนะคะเนี่ยค่ะมันฟ้องมาชัดเจนมากว่าคุณรู้ว่าเขาอะ เออไม่รู้จักพอในความรักดีกว่าต้องใช้คำว่าไม่รู้จักพอเพราะใบเจ้าชู้มันขึ้นมาหมดเลยใบทำอะไรที่มันผิดผิดศีลขึ้นมานะคะตรงนั้น เออมีการปันใจมีการนอกใจนะคะมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาพัวพันนะคะโดยเฉพาะถ้าคุณกับเขาลงเอยเป็นครอบครัวก็ย่อมหมายถึงว่าเขาทำผิดศีลต่อคุณนะคะตรงนี้อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ของเขาความอยากได้ใคร่มีของเขาจริงๆนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้ชาวมีนนะคะตรงนั้นเนี่ยค่ะแล้วเขาก็บอกมาว่า ตัวตนของคุณคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วคุณอยากจะได้ใครสักคนที่มาดูแลคุณบ้างนะคะมาเอาใจใส่คุณบ้างแต่ไม่ใช่ความรักแบบอดีตที่ผ่านมานะคะความรักแบบอดีตที่ผ่านมาเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนหรือแม้แต่ว่าเป็นความรักที่มันไม่ถูกต้องมันมีเรื่องราวของการผิดศีลมันมีเรื่องราวของคำว่าไม่รู้จักพอคุณไม่อยากจะได้แบบนั้นแล้วคุณอยากจะได้ใครที่มาเอ่อเติมเต็มชีวิตของคุณมาทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะอยากจะได้ใครเข้ามาเอ่อดูแลคุณบ้างเท่านั้นเองนี่ก็คือแนวโน้มฝั่งคุณนะคะอนาคตอันใกล้นี้นะคะคุณพอละคุณเหนื่อยมามากพอละคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คุณเหนื่อยกับเขามาเยอะนะคะพอเพียงพอเพียงพอสักทีกับกับความเจ้าชู้นะคะเพียงพอสักทีกับความไม่รู้จักพอนะคะตรงนี้มาดูค่ะว่าแนวโน้มฝั่งเขาบ้างจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แนวโน้มของคนคนนั้นของชาวราศีมีนค่ะ ลัคนาดาวศุกร์ก็ดูได้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยการเงินความรักถ้าคุณรู้ว่าอยู่ที่มีนของคุณนะ โอเคค่ะเขาบอกมาว่า ตัวเขาเองนะคะเขาก็ยังมีเรื่องราวอดีตอยู่นะคะที่เขายังคิดถึงนะคะแต่ถ้าจะให้บอกว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เขาจะตัดสินใจหรือทำอะไรได้ไหมเขาไม่ได้อยู่ในห้วงสถานการณ์ที่จะทำอะไรได้ที่จะตัดสินใจอะไรได้อาจจะเป็นเพราะที่ผ่านมาเขาไม่รู้จักแก้ไขปัญหาหรืออาจจะเป็นที่ผ่านมาเขาปล่อยปละละเลยก็เป็นไปได้คือเขาไม่อยากแก้ไม่อยากสนใจนะคะหรือด้วยความที่หนึ่งเขาอาจจะทำอะไรลงไปแล้วค่อยมาคิดทีหลังว่าโอเคเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเอ่อหลักการกระทำที่มันผิดนะคะมันผิดทำให้คุณมีบาดแผลในใจทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจแต่ถ้าจะบอกว่าหวนกลับมาเป็นแบบเดิมได้ไหมเขาก็ย่อมรู้ตัวว่ามันเป็นไปเป็นไปไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยนะคะ ถ้าคุณกับเขาไม่ได้มีความเป็นครอบครัวกันมาก่อนเราเชื่อว่าเขาต้องมีคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นความรักครั้งใหม่ที่เป็นครอบครัวของเขาที่เป็นคนเดิมของเขาก็เป็นไปได้นะคะนี่ค่ะคือสิ่งที่เขาเผชิญอยู่นะคะตรงนั้น แต่ถ้าเรื่องของคุณเราเชื่อว่ามันก็เป็นอะไรที่เก็บไว้ในใจลึกๆแหละนะคะที่มันยังคงคงมีความ เขาเรียกว่าอะไรคงมีความคิดถึงนะคะคงมีความคิดถึงจริงๆ แต่ทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ค่ะทุกวันนี้บอกแล้วว่าเขาอยู่เพราะภาระหน้าที่ของเขาที่เขาต้องมีพึงกระทำให้กับครอบครัวเขานะคะความรักที่ได้มันความรักที่ใช่กันและกันเจอกันแล้วเป็นคนที่ใช่มันดันเอามาเจอกันในวันที่สายเกินไปมาเจอกันในวันที่ช้าเกินไปก็เป็นไปได้ถ้าเขามีครอบครัวมาก่อนนะคะตรงนั้น มันก็เลยต้องเป็นการจบกันแบบปริยายแต่ส่วนชาวมีนเองคุณก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเพียงแต่ว่าในใจของคุณคุณต้องหลุดพ้นให้ได้เท่านั้นนะคะ มาดูค่ะ สรุปค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเขาบอกว่าชาวมีนคุณก็ฝืนชะตาฟ้าลิขิตไม่ได้ละอะไรที่มันจบมามันก็ต้องจบจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างของชาวมีนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการจบจากแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณมีเรื่องราวดีๆเข้ามามากมายของชาวมีนนะคะเราบอกได้เลยว่าคุณน่าจะเจออะไรที่ว่ามันดีๆเข้ามาบ้างโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องของการงานก็ได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตใหม่ก็ได้นะคะเพียงแต่ว่าบางครั้งบางคราวที่คุณไปนึกคิดคิดถึงเรื่องราวในอดีต คิดถึงความผูกพันในอดีตคิดถึงวันเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกันในอดีตมันก็เลยทำให้คุณอ่ะเอ่ออาจจะค่อนข้างใช้เวลารักษาหัวใจของตัวเอง นานสักนิดนึงนะคะเท่านั้นเองค่ะนะคะ คุณรู้อยู่แก่ใจอะว่าโอกาสความเป็นครอบครัวในวันข้างหน้านะคะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวอยู่กันแบบ มีความสุขอะไรแบบนั้นอะมันมองไม่เห็นโอกาสแล้วก็ทำได้แต่ทำใจนะคะทำได้คิดซะว่าโอเคทุกอย่างมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะนะคะถึงคราวเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนจริงๆอะไรประมาณนั้นนะคะเก็บเอาความเจ็บช้ำมาเก็บไว้ที่ตัวเองคนเดียวนะคะเอ่อโอเคคุณอยากจะได้ความเป็นครอบครัวกับเขามากๆอ่ะตรงนั้นอ่ะเราเห็นว่าแบบนี้นะคะแล้วเราก็เชื่อว่าคุณก็ยังคงบางห้วงบางอารมณ์คุณยังคิดถึงนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะพยายามเท่านั้นเอง พยายามพักใจตัวเองพยายามปล่อยวางพยายามให้ค่าให้ความสำคัญในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างเดียวนะคะตรงนั้นหรือแม้แต่ทั้งว่าคุณอาจจะให้ค่านะคะให้ความสำคัญในเรื่องราวของคนรอบข้างของคุณบริวารของคุณวงศาคณาญาติของคุณครอบครัวของคุณ นะคะเพื่อลบล้างสิ่งที่มันเป็นปมในใจก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนั้น มาดูนะคะว่า ชาวโสดของชาวราศีมีนค่ะจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยชาวราศีมีนนะคะ แต่เราเห็นว่าอย่างน้อยๆชาวราศีมีนคุณก็ยังมีความหวังกับตัวเองนะนะคะคุณยังมีความหวังว่าวันข้างหน้ายังไงคุณก็ต้องมีคู่ครองที่ลงลงเอยอะนะคะที่เป็นครอบครัวกันจริงๆนะคะตรงนั้นคุณไม่ได้เป็นคนหมดหวังหรอกค่ะนะคะ โอเคค่ะชาวมีนคนโสด อยู่คนเดียวสบายสบายดีอยู่แล้วเขาบอกว่าคุณอยู่คนเดียวสบายดีอยู่แล้วคุณไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนแล้วคุณก้มหน้าก้มตาทำงานเก็บเงินเองนะคะไม่ต้องไปนั่งเหนื่อยไม่ต้องไปนั่งเจ็บกับอดีตความรักที่ผ่านมานะคะไอ้ความรักที่มันไม่มีทางออกคุณไม่อยากจะได้อะนะคะคุณอยากจะได้งานคุณอยากจะได้เงินคุณอยากจะได้อะไรก็ตามที่เป็นทรัพย์สินที่คุณสามารถทำได้คุณบริหารจัดการได้และเราก็เชื่อว่าช่วงนี้คุณอาจจะกำลังมีความสุขในการ ลุยงานก็เป็นไปได้ด้วยนะคะเขาบอกว่าคุณมีความสุขในการลุยงานค่ะนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเริ่มมองเห็นว่าตัวเองอะทำอะไรได้หรือแม้แต่ฉันก็มีค่ามากพอนี่ที่ฉันจะสามารถสร้างครอบครัวฉันได้สร้างฐานะของฉันได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครอะไรประมาณนั้นนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของคนโสดมาดูสิคะ มีคนใหม่เข้ามาหาคุณไหมเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ใครสักคนหนึ่ง support ชีวิตของคุณ เกื้อกูลคุณ ให้ค่าคุณหรือมามองเห็นว่าคุณเป็นคนสำคัญก็เป็นไปได้นะคะแต่ตัวตนของคุณรู้สึกว่าคุณตั้งการ์ดเรามองแบบนี้ดีกว่าคุณตั้งการ์ดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวตนของคุณคุณบอกว่าคุณอยู่ได้ คุณอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีความรักคุณมีอคติในเรื่องของความรักมาคุณเคยมีใจให้ใครคนนั้นคนหนึ่งแล้วคนนั้นอ่ะคือคนเดียวในใจที่คุณรักจริงๆคนเดียวในใจที่คุณมองเห็นเขาว่ามีคุณค่าสำหรับชีวิตของคุณแต่ตรงนี้มันไม่ใช่นะคะตรงนี้มันไม่ใช่พอมันไม่ใช่แล้วกลับกลายเป็นว่าคุณตั้งการ์ดกับความรักครั้งใหม่แต่เรามองว่ามีความรักครั้งใหม่เข้ามาหาชาวราศีมีนนะคะตรงนั้น มาดูนะคะ มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่มีความรักครั้งใหม่กำลังเข้ามาให้ราศีมีน ออลองเปิดใจนะคะเขาบอกว่าคุณต้องลองเปิดใจค่ะนะคะความสัมพันธ์ตรงเนี้ยนะคะลองเปิดใจดูได้ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ คุณเคยมีความทุกข์กับความรักมาแล้วคุณเคยเสียใจกับความรักมาแล้วแล้วถ้าเปิดใจอีกสักครั้งหนึ่งมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าตัวตนของคุณคุณให้ค่า คุณโฟกัสในเรื่องของการเงินซะมากกว่าคุณอยากจะได้คู่จริงๆอ่ะคุณไม่อยากจะได้คู่ปลอมๆอ่ะคุณอยากจะได้คู่ที่แบบว่าเจอกันแล้วใช่แล้วก็เป็นคู่กันเลยอะไรแบบนั้นอยู่กินกันเลยสร้างครอบครัวด้วยกันเลยนะคะแต่เราก็มองว่าคุณจะได้เจอนะคะของชาวมีนนะคะ เนี่ยค่ะความสัมพันธ์ครั้งใหม่กำลังก่อเกิดกับคุณนะคะเราก็เชื่อว่าก็น่าจะมีเข้ามาไม่ช้าก็เร็วยังไงก็ต้องเข้ามาค่ะชาวราศีมีนนะคะแต่ถ้าปีนี้คุณไม่เจอ อ่ายังไงคุณก็ต้องเจอนะคะเราบอกได้เลยว่ายังไงคุณก็ต้องเจออยู่แล้วปีหน้านะคะตรงนี้ ว้าว ปล่อยวางเรื่องความรักอะค่ะเขาบอกว่าคุณถอดใจเรื่องของความรักแล้วนะคะคุณปล่อยวางจริงๆคุณพักใจแล้วคุณมีอะไรที่ว่าเหมือนกับว่าคุณมีอะไรในใจที่คุณยึดเหนี่ยวได้อะค่ะนะคะมีอะไรที่ทำให้คุณมองเห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นรูปธรรมในโลกแห่งความเป็นจริงก็เป็นไปได้นะคะเขาบอกมาแบบนี้นะ เนี่ยค่ะทำให้คุณไม่ค่อยจะอยากจะ วุ่นวายกับความรักเลยไม่อยากจะปวดหัวเรื่องของความรักแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณเคยเจอกับความรักที่มันแย่ๆความรักที่ว่าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยความรักที่เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขามาตลอดเวลาเลยนะคะแล้วมันไม่ได้อะไรกลับคืนมามันก็เลยยิ่งทำให้ตัวเองถอดใจด้วยแล้วก็ปล่อยวางด้วยแต่เชื่อไหมคะว่าถ้าชาวมีนคุณหันไปสนใจสักนิดนึงว่ามีใครเข้าหาคุณนะคะเขาบอกมาว่า ความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันน่าจะไปต่อได้นะคะมันน่าจะไปต่อได้จริงๆนะคะอาจจะเป็นคุณอาจจะเจอสักคนหนึ่งเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือแม้แต่ทั้งว่าคุณอาจจะต้องการที่ว่าจะต้องเจอขอให้เจอคนที่ใช่ก่อน ตอนนี้ใครเข้ามายังอาจจะไม่ใช่สำหรับคุณก็เป็นไปได้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อะไรหรอก คุณเหนื่อยกับอดีตความรักมาเท่านั้นเองเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไร ขอความว่างเปล่าในหัวใจอะค่ะไม่อยากจะไปทุกข์ร้อนไม่อยากจะไปคิดมากเรื่องของความรักนะคะมาดูค่ะบทสรุปซิว่าจะเป็นยังไงค่ะชาวมีน รู้สึกว่ามีใครเข้ามาหาคุณนะ แต่เรามองว่า ตัวตนของคุณคุณยังไม่พร้อมมากกว่านะคะหรืออาจจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสมก็ได้ที่ว่าคุณจะลงเอยกับใครเดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะ ว่าได้ได้ลงเอยไหม นะคะ มีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์ครั้งใหม่แน่นอนอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักเก่าๆมานานมากแล้วก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่คุณจบกันมานะนะคะอาจจะเป็นคนรู้จักเพื่อนเก่าสังคมเก่านะคะนั่นแหละค่ะนะคะตรงนั้นอาจจะต้องมีค่ะยังไงก็ต้องมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณบอกว่าคุณก็ขอดูดูเขาไปก่อนดูการกระทำเขาไปก่อนว่าเขาเป็นคนมั่นคงขนาดไหนนะคะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงนี้ของชาวมีนคุณให้บทบาทหน้าที่ความสำคัญในเรื่องของงานอย่างเดียวเลยอยากจะเก็บเงินสักก้อนอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยากจะมีทรัพย์สินอะไรต่างๆเป็นของตัวเองสักทีหนึ่งนะคะเรื่องของความรักเรามองว่าคุณพักใจอะ พักใจจริงๆค่ะนะจ๊ะนะคะเราบอกแบบนี้ว่าพักใจจริงๆคุณอาจจะเริ่มต้นใหม่แต่คุณเริ่มต้นใหม่ให้ค่าให้ความสุขกับงานก็ได้นะคะตรงนี้โอเคค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งปวงของชาวราศีมีนนะคะคนโสดมีความรักครั้งใหม่เข้ามามีคนเข้ามาแต่มันจะเป็นความรักต่อไปได้ไหมขึ้นอยู่กับชาวราศีมีนว่าคุณจะเปิดใจไหมเท่านั้นเองตัวตนของคุณคุณอาจจะยังไม่หายเหนื่อยกับอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะบอกแบบนี้ก็ถ้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วเราก็จะได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อสู้งานต่อไปนะคะทุกอย่างมันจะก้าวไปข้างหน้านะคะตรงนี้ก็ขอเอาใจช่วยทุกท่านเลยค่ะนะคะในสภาวะแบบนี้ด้วยแล้วนะคะก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจคนในครอบครัวให้กำลังใจกับสังคมเล็กๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะไว้ติดตามคลิปความรักธาตุน้ำค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ